สงครามอิสราเอลฮามาสกำลังเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญนะครับหลังจากกำลังพลอเมริกันในจอร์แดนถูกสังหารจากการโจมตีด้วยโดรนเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือเป็นการสูญเสียกำลังพลครั้งแรกของสหรัฐนับตั้งแต่สงครามในกาซาเปิดฉากขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ นี่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมของ Planet Labs เผยให้เห็นที่ตั้งของ Tower 22 หลังจากตกเป็นเป้าหมายการโจมตีจนกำลังพลอเมริกันเสียชีวิต 3 นายและบาดเจ็บอีกกว่า 30 นายนะครับ โฆษกรัฐบาลจอร์แดนระบุว่าการโจมตีในครั้งนี้ไม่ได้เกิดบนแผ่นดินจอร์แดนและเป้าหมายของการโจมตีก็คือฐานทัพอัลทานของสหรัฐในซีเรีย ด้านประธานาธิบดีสหรัฐได้กล่าวโทษกลุ่มติดอาวุธในอิรักและซีเรียพร้อมทั้งประกาศพร้อมตอบโต้กลุ่มที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีในครั้งนี้
I want to point out that we had a tough day last night in the Middle East. We lost three brave souls in an attack on one of our bases. And I'd ask you for a moment of silence for all three of those fallen soldiers. And we shall respond.
Tower 22 หรือ T22 ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของสหรัฐที่ตั้งอยู่ในจอร์แดนนะครับ พื้นที่นี้อยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือประชิดพรมแดนของอิรักและซีเรียครับคุณผู้ชม ฐานประจำการแห่งนี้ทำหน้าที่เป็นแหล่งสนับสนุนด้านการส่งกำลังบำรุงของสหรัฐ มีทหารประจำการอยู่ประมาณ 350 นายนะครับ ถ้าเราไปดูในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็จะเห็นว่า Tower 22 ตั้งอยู่ใกล้กับฐานทัพสหรัฐอัลทานในเมืองฮอมส์ของซีเรีย จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญในการต่อสู้กับกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS ในซีเรียด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังถูกใช้ควบคุมการขยายอิทธิพลทางการทหารของอิหร่านบริเวณตะวันออกของซีเรียด้วย ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิภาคตะวันออกกลางจาก Oxford Analytics มองว่าการโจมตีในครั้งนี้อาจจะทำให้สงครามมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญได้ครับ
Does not want an open conflict with the United States, and will do everything it can, I think, to avoid that. But at the same time, it cannot afford not to establish its own deterrence. So if there are senior attacks, it will have to respond in some way.
สำหรับจอร์แดนเป็นประเทศที่ได้รับเงินสนับสนุนด้านการทหารจากสหรัฐมากที่สุดแห่งหนึ่งในตะวันออกกลางนะครับ โดยสหรัฐทุ่มเงินกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์เพื่อช่วยตั้งระบบสอดส่อง ไม่ให้กองกำลังกลุ่มติดอาวุธในอิรักและซีเรียที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านแทรกซึมเข้ามาในจอร์แดน ด้าน Islamic Resistance ในอิรักที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านอ้างว่าอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุโจมตีฐานทัพ 3 แห่งรวมถึงทาวเวอร์ 22 ด้วยครับขณะที่คณะผู้แทนถาวรอิหร่านประจำองค์การสหประชาชาติได้ออกมาปฏิเสธความเชื่อมโยง ว่าอยู่เบื้องหลังปฏิบัติการโจมตีฐานทัพสหรัฐในครั้งนี้นะครับ การโจมตีกำลังพลอเมริกันในจอร์แดนกำลังสร้างแรงกดดันต่อประธานาธิบดีโจไบเดนให้เปิดฉากโจมตีอิหร่านเพื่อตอบโต้การสนับสนุนกองกำลังติดอาวุธทั้งในอิรักและซีเรียด้วยเนื่องจากกำลังพลอเมริกันในตะวันออกกลางตกเป็นเป้าการโจมตีไม่ต่ำกว่า 150 ครั้งนับตั้งแต่สงครามในกาซาเปิดฉากขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับและท่ามกลางความเสี่ยงในการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐกับอิหร่านในตะวันออกกลางสงครามในกาซาก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ กองทัพอิสราเอลเดินหน้าโจมตีเมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของกาซาท่ามกลางความพยายามในการขุดรากถอนโคนฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาสนะครับ สมาชิกระดับสูงของกลุ่มฮามาสออกมาย้ำจุดยืนให้อิสราเอลยุติสงครามเพื่อแลกเปลี่ยนกับตัวประกันอีกกว่า 130 คนที่ถูกคุมตัวอยู่ในกาซาในเวลานี้ท่ามกลางความพยายามในการหารือข้อตกลงพักรบชั่วคราวรอบใหม่ระหว่างนายกรัฐมนตรีกาตาร์กับหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลสหรัฐและอียิปต์ในยุโรปเมื่อวานนี้ ขณะที่สถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซาก็มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นนะครับหลังจาก9ชาติตะวันตกประกาศระงับเงินบริจาคให้หน่วยงานของ UN โดยทาง9ชาติมีทั้งสหรัฐออสเตรเลียแคนาดาเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ฟินแลนด์อิตาลีเนเธอร์แลนด์และสหราชอาณาจักรเนื่องจากเจ้าหน้าที่บางส่วนของหน่วยงาน UN ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว โดยนายกรัฐมนตรีปาเลสไตน์ออกมาเรียกร้องให้ประเทศเหล่านี้ทบทวนการตัดสินใจอีก
Very important is 70% of the annual budget of UNRWA.
ครั้งครับ
At this critical moment, aid is more needed, and UNRWA, as I said, contribute largely to this aid. UNRWA is the accumulative memory of the Palestinian refugees and also a symbol of Palestinian right to return in accordance and in line with United Nations Resolution 194.
ขณะที่เลขาธิการใหญ่ UN ก็ได้ย้ำความสำคัญของหน่วยงานนี้เช่นเดียวกันนะครับ